สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวป้าเอ็มจะพามาทำ ต้มผักกาดจอใส่กระดูกหมูมี ส่วนผสมคือกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งเลือกเอาที่มีดอกจะอร่อยค่ะ จะมี ซี่โครงหมู อันนี้ประมาณ 4 ขีดนะคะ กระเทียมใช้สำหรับ ตำเป็นกระเทียมเจียวแล้วก็มาทำเครื่องแกง พริกเดี๋ยวเอาไปทอดนะคะ มีหัวหอมแดง ประมาณ 4 หัวใหญ่ กะปิ1ช้อนโต๊ะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะมะเขือเทศ ลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะประมาณ3ลูก น้ำมะขามเปียก3ช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ ไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเรา เอามือเด็ดผักกวางตุ้งนะคะแล้วก็ มะเขือเทศเอามาแช่ล้างแล้วก็มาแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ น้ำผสมเกลือทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีก่อนนะคะ เรามาตำกระเทียมกันก่อนเลยนะคะ พอกระเทียมแหลกพอประมาณแล้วเราตัดแยกไว้ครึ่งนะคะเอาไว้ทำกระเทียมเจียวค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่หัวหอมแดงกับกะปิลงไป ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะเวลาตำ ตักพริกแกงเสร็จแล้วทำเครื่องแกงเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เรามาเจียวกระเทียมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ไม่เป็นไร โอเค แล้วกระเทียมใส่เกลือไปนิดนึงนะคะเวลาเจียวเก็บไว้นานๆมันจะไม่เหม็นหืนแล้วมันจะกรอบนาน ใช้ไฟกลางนะคะไม่ได้ใช้ไฟแรง ใช้ไฟกลางๆ นี่ค่ะคือกระเทียมเจียวของเรา เสร็จแล้ว ต่อไปเรามาทอดพริกกันค่ะ ทำพริกทอด น้ำมันลงไป รู้สึกว่าน้ำมันเยอะนิดนึง ขอตักออกเลยนะ จ้ะ ลุย ไม่ต้องแรงมากนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป สักนิดนึง พอแล้วค่ะ ไป เดี๋ยวดำ นี่เลยค่ะพริกทอด เรามา เริ่มทำผักกาดจอกันได้แล้วจ้ะ ใส่น้ำตั้งไฟใส่น้ำลงไป ประมาณเกือบครึ่งหม้อนะคะ ฝารอน้ำเดือด น้ำเดือด เราก็ใส่ ซี่โครงหมูลงไปนะคะ เราเดือดอีกรอบนึงค่ะ พอน้ำเดือดมีฟองเราก็ช้อนฟองออกนะคะ ฟองมันจะเป็น เหมือนตัวเลือด หมูค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะจะได้ความเปรี้ยวแบบธรรมชาติก่อนหน้านี้ใส่คะนอไปหนึ่งก้อนใส่เกลือไปครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศไปก็จะได้ความเปรี้ยวแบบธรรมชาติของมะเขือเทศค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปลืมใส่เครื่องแกงใส่เครื่องแกงลงไปที่หลัง อย่าลืมน้ำล้างครกนิดนึงค่ะ ถ้าน้ำน้อยไปก็สามารถเติมเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวสักประมาณ10-20 นาทีเราก็ใส่ผักกวางตุ้งลงไปเลยนะคะ ไฟแรงๆ ผักยุบค่ะต้องใส่ผักนี้ ผักนี้ ฝารอแป๊บนึงค่ะรอเดือด รอผักสุกนะคะรอแป๊บนึง ประมาณนึงนะคะแล้วก็ ต้มจนกว่าผักจะสุกดีอะค่ะปล่อยให้เดือดสักประมาณสัก10 นาที ได้สักพักนึงแล้วเราขออนุญาตเช็คผักก่อนนะคะว่าผักสุกหรือยัง ผักสุกละค่ะเราก็ใส่น้ำปลา ลองใส่น้ำปลาลงไปก่อนนะคะ1 ช้อนเรากลัวยังไม่เค็ม แล้วก็ น้ำมะขามใส่หมดเลยนะคะ ให้เดือดแล้วชิมใหม่ ขอชิมอีกรอบนึงนะคะ ขอชิมก่อน ได้เค็มแต่ยังไม่ได้เปรี้ยวเดี๋ยวเพิ่ม น้ำมะขามหน่อยนะคะ เพิ่มน้ำมะขามสัก2ช้อน3ช้อน น้ำมะขามสัก3ใส่สักนิดนึงน้ำตาลสักครึ่ง ช้อนหนึ่ง ชิมใหม่เนาะ ขออนุญาตชิม เปรี้ยวนำเค็มตาม ขอเพิ่มเปรี้ยวนิดนึงเมื่อกี้ ใส่น้ำปลาเยอะใส่น้ำปลาเข้าไปอีก มะขามสัก2ช้อนโต๊ะเนาะพอละ เครื่องปรุงถ้าอย่างเค็มหรือเปรี้ยวอะไรเงี้ยค่ะต้องค่อยๆใส่นะคะอย่าไปใส่ ครั้งละเยอะๆให้มันจืดก่อนแล้วถ้ามัน ชิมแล้วมันยังจืดค่อยค่อยเติมเพิ่มไปอีกแต่ถ้าเราปรุงเค็มไปเลยเนี่ย มันจะยากค่ะมันจะยากกับการปรับใหม่ มาเสร็จแล้ว นี่นะคะร้อน นะคะ จานกัน เลยจ้า ใส่พริกลงไป พริกก่อน พริกลงไปแล้วก็ใส่กระเทียมเจียว ใส่กระเทียมเจียวหอมๆนะคะ จ้าผักกาดจอของเรา เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะผักกาดจอซี่โครงหมู นะคะเห็นใกล้ๆทำง่ายๆ วัตถุดิบง่ายๆทำง่ายๆ ว่างๆลองทำทานกันดูนะคะ